มีคนถามเข้ามาว่า อยากรู้ว่าทำไมในภาษาจีนบางคำต้องใช้ซ้ำเป็นสองคำ เช่น你说说我再想想听听เราจะรู้ได้ยังไงว่าจะต้องใช้คำซ้ำเมื่อไหร่ วันนี้หงหล่าวซือกับหล่าวซือพี่ฮั่นจะมาให้คำตอบครับ สังเกตไหมว่าคำที่เอามาซ้ำนะจะเป็นคำกริยา แต่ไม่ใช่คำกริยาทุกคำในภาษาจีนจะเอามาซ้ำสองอย่างนี้ได้นะครับ เฉพาะบางคำเท่านั้น บางครั้งก็จะเป็นคำกริยาที่มีแค่หนึ่งตัวอักษร บางทีก็สองตัวอักษร ดังนั้นแล้วเวลาที่เอามาซ้ำนะครับ คนจีนจะเรียกไวยากรณ์ข้อนี้ว่า动词重叠ทำไมต้องซ้ำ ซ้ำทำไม ซ้ำเมื่อไหร่ ซ้ำตอนที่ต้องการสื่อว่า action ของ verb ตัวนั้นน่ะกระทำในเวลาสั้นๆ และต้องการสื่อบางทีในความหมายที่ว่าลองทำบางสิ่งบางอย่างดู หรือสื่อความหมายมีคำว่านิดหน่อย สักนิดสิ สักหน่อยสิ ลงไปทำให้ภาษาที่ฟังแล้วเนี่ยมีอารมณ์ที่ฟังแล้วสบาย relax ผ่อนคลาย ฟังแล้วดูสุภาพ ฟังแล้วดูนุ่มนวลครับ ยกตัวอย่างหนึ่ง เช่น 听แปลว่าฟังใช่ไหมครับ你听ถ้าแปลด้วนๆก็คือเธอฟัง ถ้าแปลตรงๆคือเธอฟัง ภาษาเป็นไง มันสั้น มันด้วน แต่ถ้าเราเอามาซ้ำสองล่ะ กลายเป็น你听听ความหมายก็จะต่างแล้ว ก็จะแปลเป็น เธอฟังดูสิ เธอลองฟังดูสิ อย่างนี้เป็นต้น ฟังแล้วมัน soft ลง มัน relax มันผ่อนคลาย มันดูนุ่มนวลขึ้นครับ
เราลองมาดูตัวอย่างอื่นกันค่ะ ชิม ออกเสียงว่า尝ชิมดูสักหน่อย ออกเสียงว่า尝尝อาหารทำเสร็จแล้ว เธอลองชิมดูสักหน่อยสิ菜做好了你尝尝เห็นไหมคะ อย่างที่หงหล่าวซือบอกเมื่อกี้ ในกรณีที่เราอยากที่จะให้เขาลองบางสิ่งบางอย่าง เราสามารถใช้โครงสร้างนี้ได้ค่ะ คิด ออกเสียงว่า想คิดดูสักหน่อย想想เรื่องนี้ให้ฉันคิดดูอีกสักหน่อยหนึ่งสิ这事让我再想想เรามาดูตัวอย่าง verb สองพยางค์กันมั่งค่ะ ยกตัวอย่างเช่น แนะนำออกเสียงว่า介绍แนะนำสักหน่อย介绍介绍คำว่าทบทวน ออกเสียงว่า复习ทบทวนสักหน่อย复习复习และพักผ่อน ออกเสียงว่า休息พักผ่อนสักหน่อย休息休息ถ้าใครมีคำถามอะไรที่อยากจะถามหงหล่าวซือและหล่าวซือพี่ฮั่นสามารถทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ